สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวมาเลเซียและอินโดนีเซีย ขีดความสามารถในการแข่งขันเศรษฐกิจอันดับโลกไทยและอินโดแซงมาเล ผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันเขตเศรษฐกิจโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลปรากฏว่าประเทศไทยติดอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกจากทั้งหมด หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกแซงมาเลเซียที่ร่วงลงไปอยู่อันดับที่ สามสิบสี่ โดยปีที่แล้วประเทศไทยอยู่อันดับที่ สามสิบ อินโดนีเซียอยู่อันดับที่ สามสิบสี่ มาเลเซียอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด สำหรับอันดับที่หนึ่งของโลกในปีนี้ยังเป็นสิงคโปร์ตามมาด้วยสวิตเซอร์แลนด์อันดับที่สองและเดนมาร์กอันดับที่สาม ส่วนไทยแลนด์อันดับที่ ยี่สิบห้า อินโดนีเซียอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด และมาเลเซียอันดับที่ สามสิบสี่ โดยใช้หลักเกณฑ์ในการจัดอันดับ สี่ ข้อ หนึ่ง ผลการดำเนินงานทางเศรษฐกิจ สอง ประสิทธิผลของรัฐบาล สาม ประสิทธิผลของนักธุรกิจ และ สี่ โครงสร้างพื้นฐาน ในเพจสื่อข่าวก็มีชาวมาเลเซียและอินโดนีเซียได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าเสือมาเลเซียกำลังจะกลายเป็นแมว ส่วนชาวมาเลเซียกล่าวว่าสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการแบนสินค้าของยิวและชาติพันธมิตรสหรัฐยุโรป ในเพจสื่อข่าวก็มีชาวมาเลเซียและอินโดนีเซียได้เข้าไปแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวมาเลเซียและอินโดนีเซียท่านแรกครับ ความสามารถในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของอินโดนีเซีย กำลังไปได้ดีตอบรับการย้ายเมืองหลวงใหม่ คิดว่าอนาคตประเทศอินโดนีเซียของฉันจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์สองของอาเซียนแทนที่แมวมาเลเซียแน่นอน ท่านต่อไปครับ ณ ปัจจุบันในมาเลเซียค่าครองชีพสูงมากเพราะสินค้าและบริการต้องปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ แต่ฉันก็มีทางเลือกเพราะเสาร์อาทิตย์ก็ข้ามไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ฝั่งไทย ซึ่งมีราคาถูกกว่าที่มาเลเซียมาก ท่านต่อไปครับ ที่ผ่านมาประเทศอินโดนีเซียของฉันตามหลังมาเลเซียมาโดยตลอด แต่ปัจจุบันมาเลเซียเริ่มจะมีหลายด้านที่ล้าหลังกว่าอินโดนีเซียแล้ว ถึงแม้อินโดนีเซียจะไม่แซงมาเลเซียทุกด้านแต่ก็ถือว่าก้าวหน้าไปมากกว่าเดิม ท่านต่อไปครับ สาเหตุที่เศรษฐกิจมาเลเซียย่ำแย่ขีดความสามารถในการแข่งขันลดลงไปมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากการแบนสินค้าของยิวและชาติพันธมิตรสหรัฐยุโรป ไม่คิดว่าประเทศมาเลเซียของฉันจะถูกชาติเหล่านี้เอาคืน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถามถ้าเศรษฐกิจมาเลเซียย่ำแย่ไปมากกว่านี้ มันจะมีประเทศมุสลิมช่วยมาเลเซียเหมือนที่มาเลเซียช่วยปาเลสไตน์ไหม ในฐานะคนมาเลเซียวอนคนมาเลเซียที่แบนสินค้าของยิวและชาติพันธมิตรสหรัฐยุโรปให้หยุดแบนเถอะ ท่านต่อไปครับ คงปฏิเสธไม่ได้ว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ไทยแลนด์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเข้าใกล้ประเทศมาเลเซียของฉันมาก ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วไปเที่ยวกรุงเทพ เห็นโครงสร้างพื้นฐานเช่นระบบขนส่งสาธารณะดีขึ้นมาก ท่านต่อไปครับ ไม่คิดว่ารถไฟความเร็วสูงจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจของอินโดนีเซียได้ดีมาก ถ้าอดีตอินโดนีเซียประเทศของฉันพัฒนาระบบรางมาพร้อมกับมาเลเซีย ป่านนี้คงเจริญกว่ามาเลเซียแล้ว ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคนอินโดนีเซียด้วยในฐานะคนมาเลเซียเพื่อนบ้านของคุณ หวังว่าประเทศของคุณจะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปอีก แต่เชื่อว่าปีหน้ามาเลเซียจะกลับมาเป็นเบอร์สองของอาเซียนเหมือนเดิมแน่นอน ท่านต่อไปครับ ไม่น่าเชื่อไทยแลนด์และอินโดนีเซีย จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจมากกว่าประเทศมาเลเซียของฉัน ทั้งที่ตลอดมามาเลเซียไม่เคยมองไทยแลนด์และอินโดนีเซียเป็นคู่แข่ง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ที่ผ่านมามาเลเซียมองไทยแลนด์และอินโดนีเซียไม่ใช่คู่แข่ง เป็นการมองที่เข้าข้างตัวเองแบบผิดๆ เศรษฐกิจไทยแลนด์และอินโดนีเซียประเทศของฉันใหญ่และมีศักยภาพกว่ามาเลเซียเยอะขาดแค่โอกาสเท่านั้น ท่านต่อไปครับ อินโดนีเซียประเทศของฉันและไทยแลนด์มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ ดังนั้นการจะขยับอันดับในแต่ละปีค่อนข้างจะช้าเพราะต้องขยับด้วยความระมัดระวัง แต่ถ้าได้ขยับขึ้นแล้วก็ลงยากมาเลเซียคงแซงกลับคืนลำบาก ท่านต่อไปครับ ถึงแม้ไทยแลนด์จะมีความมั่นคงทางด้านอาหารสูงแต่อุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีชั้นสูงมาเลเซียมีมากกว่า ดังนั้นขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจประเทศมาเลเซียของฉัน ย่อมมีมากกว่าแค่ได้รับผลกระทบจากสงครามยิวปาเลสไตน์เท่านั้น ท่านต่อไปครับ ปีนี้อินโดนีเซียประเทศของพวกเราอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ทิ้งห่างมาเลเซียอันดับที่ สามสิบสี่ อยู่ เจ็ด อันดับ ดังนั้นอินโดนีเซียควรตัดมาเลเซียออกไปแล้วมุ่งเน้นไปที่ไทยแลนด์จะดีกว่า เพราะห่างกันแค่ สอง อันดับ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด ปีเดียวก็แซงได้แล้ว ท่านต่อไปครับ ดีนะที่ประเทศอินโดนีเซียของฉันไม่ได้แบนสินค้าของยิวและชาติพันธมิตรสหรัฐยุโรปแบบสุดโต่งออกนอกหน้าเหมือนมาเลเซียไม่อย่างนั้นคงได้รับผลกระทบมากมาย สนับสนุนได้แต่อย่าแบนอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อินโดนีเซียประเทศของพวกเราเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม การแบนสินค้าของยิวและชาติพันธมิตรสหรัฐยุโรปมันจึงไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกับมาเลเซีย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจมาเลเซียย่ำแย่แบบนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะมาจากการแบน ท่านต่อไปครับ เชื่อว่าอนาคตมาเลเซียจะเป็นเหมือนฟิลิปปินส์ซึ่งเคยเป็นอดีตประเทศที่เจริญ ส่วนอินโดนีเซียประเทศของฉันและไทยแลนด์จะก้าวไปข้างหน้าได้ไกลกว่านี้ ทิ้งห่างมาเลเซียจนยากที่มาเลเซียจะตามทัน ท่านต่อไปครับ เป็นเพราะการเมืองไม่มีเสถียรภาพจนทำให้ประเทศมาเลเซียของฉันต้องเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ แถมขีดความสามารถในการแข่งขันก็ลดลงมาก บวกกับถูกพันธมิตรของยิวสหรัฐยุโรปคว่ำบาตรทางอ้อมเพราะสนับสนุนปาเลสไตน์ ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนอินโดนีเซียทำงานอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ตอนนี้ที่นี่ค่าครองชีพสูงมากแถมขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจก็ลดลง คิดว่าเศรษฐกิจมาเลเซียจะทรุดหนักลงไปกว่านี้แน่นอน ท่านต่อไปครับ เมื่อก่อนคนมาเลเซียมักจะดูถูกคนอินโดนีเซียอย่างพวกเราว่า ไม่มีศักยภาพที่จะแข่งขันกับคนมาเลเซียได้ มาวันนี้คนอินโดนีเซียได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าประเทศอินโดนีเซียมีขีดความสามารถเหนือกว่าประเทศมาเลเซีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในฐานะคนมาเลเซียขอบอกคนอินโดนีเซียว่า อย่าเพิ่งดีใจเพราะขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจมันไม่ได้ดูกันแค่ปีเดียว ปีหน้าประเทศมาเลเซียจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าประเทศอินโดนีเซียอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ บอกตามตรงนะขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจ อินโดนีเซียไม่น่ากลัวสำหรับประเทศมาเลเซียของฉัน แต่ที่เป็นกังวลคือไทยแลนด์เพราะสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้โครงสร้างพื้นฐานพัฒนาเร็วมาก ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนอินโดนีเซียที่ศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์อาเซียน วิกฤตต้มยำกุ้งเป็นบทเรียนให้ไทยแลนด์เติบโตแบบเน้นความยั่งยืน จะเห็นว่าในภูมิภาคอาเซียนค่าเงินบาทไทยแลนด์มีเสถียรภาพมากที่สุด ท่านต่อไปครับ ค่าเงินริงกิตก็เฟ้อขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจก็ลดลง เป็นเพราะถูกชาติพันธมิตรของยิวสหรัฐยุโรปคว่ำบาตรทางอ้อม ประเทศมาเลเซียของฉันผิดตรงไหนที่สนับสนุนปาเลสไตน์ ท่านต่อไปครับ คิดว่าถ้าประเทศอินโดนีเซียของฉันย้ายเมืองหลวงไปที่กรุงนูซันตาราเสร็จสมบูรณ์ มันคงจะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจดีขึ้นกว่านี้หลายเท่า กรุงกัวลาลัมเปอร์จะเหลือแค่ตำนานเท่านั้น ทัศนคติของชาวมาเลเซียและอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ จากมาเลเซียถึงอินโดนีเซียและไทยแลนด์ อย่าเพิ่งดีใจว่าขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจแซงมาเลเซีย คิดว่ามันคงจะมีแค่ปีนี้ปีเดียวเท่านั้น เพราะปีหน้ามาเลเซียจะแซงกลับคืนแน่นอน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวมาเลเซียและอินโดนีเซีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ